สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของ Scooter จาก LML ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์ เรามาต่อครับสำหรับเบรกสุดท้ายกับ Scomadi เสือดำตอนนี้เราได้ทำการแกะฝาข้างไปแล้ว ต้องบอกว่าที่เมื่อกี้กล่าวไปในเบรกที่แล้วว่าปลดน็อต2ตัวจริงๆแล้ว3ตัวนะอาจารย์หนุ่ม
3 ตัวครับมีตรงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ
มีตรงกลางอีกตัวหนึ่งที่เรามองไม่เห็น
แล้วก็มีส่วนในส่วนของปลั๊กนะครับ
นะครับ
ไฟเลี้ยวหลัง
นี่ไฟเลี้ยวหลังปลดง่ายๆครับ
นะครับกดง่ายๆนะ
โอเคปลดออกมาอย่างนี้อาจารย์หนุ่มผมในมุมมองของคนทำรถในมุมมองของการซ่อมอะไรต่างๆที่เคยทำมาเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ
Scooter ผมมองว่าการดีไซน์ออกมา2ฝั่งแบบเนี้ยซ่อมง่าย service ง่าย
คือต้องบอกก่อนว่ารถต้นแบบเนี่ยมันมาจาก
ครับ
แลมเบต้า
ครับ
นะครับ เอามาหั่นครึ่งคัน
ครับ
หั่นครึ่งคันหมายความว่าอะไร เขาเรียกว่ากระดูกงูกลางเนี่ย หั่นทิ้งไปครึ่งเลย
อืม
แล้วก็สร้างเฟรมขึ้นมาใหม่ อันนั้นในส่วนของรถต้นแบบ
อืม ครับ
ช่วงหน้าเนี่ยเป็นแป๊บหน้ากระดูกงูขวางเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะคล้ายๆของเดิมแต่พอเป็นครึ่งหลังเนี่ยก็คือสร้างใหม่ทั้งหมดแต่ใช้
อ่ะฮะ ไม่เหมือนเลย อืม
เปลือก
อืม
หน้าตาภายนอกเหมือนเดิม
อื
นะครับเพื่อจะอะไรครับ
ม
มาวางเครื่อง automatic นะครับ ซึ่ง
สมัยก่อนนะจ๊ะหนุ่มผมเคยรื้อแลมเบต้านะ ผมยังรู้สึกเลยแบบแลมเบต้าเป็นรถที่รื้อเยอะถ้าจะ
คิดเลยว่า
service หรือว่าอะไรต่างๆนะจ๊ะหนุ่ม
ครับ
ซึ่งมาเห็นอันนี้กับการดีไซน์เป็นโครงแบบเนี้ยแล้วเปิดสองฝั่งออกมาทะลุอย่างเงี้ย
เป็นไง
ทำง่าย ไม่ยาก
ก็ คิดง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นในพิกัด100
ครับ
ซีซีคาบู
ครับ
ที่ต้องบอกก่อนที่เป็นคาบูเนี่ย เป็นคาบูเพราะอะไร เพราะว่าใครก็ซ่อมได้
อืม
พื้นฐานนะครับ เป็นเครื่อง automatic ธรรมดา
จูนด้วยมือ
ใช่ใครก็ซ่อมได้
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ถังน้ำมันก็ จากที่เป็นถังกลมๆ ก็เป็นถังยาวนะครับใหญ่ขึ้น
อ่า อืม ครับผม
นะครับ ไม่ต้องใช้ autolube เพราะเป็น4จังหวะ
อืม
นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเรามองหน้าตาแล้วก็คือรถ automatic ธรรมดา
ครับ
แค่นั้นเอง
พูดง่ายๆคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการ service อะไรต่างๆผมว่าร้าน ไม่จำร้านมอเตอร์ไซค์
ทั่วไป
ทั่วไปที่มี basic พื้นฐานช่างผมว่าสามารถลุยกับตัวนี้ได้
ซ่อมได้หมด
ขอแค่มีอะไรอย่างเดียว
ใช่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
คันนี้ ถกเถียงกันมากเรื่อง maximum speed เรื่องนู่นนี่นั่น
อืม จริงๆเอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยครับอาจารย์หนุ่มมีพิกัดซีซีอะไรบ้างอยากรู้เลย
ณเวลานี้มีแค่125 ซีซีคาบูนะครับอย่างเดียวความเร็ว
อย่างเดียว โอเค
maximum เนี่ยก็ประมาณ 105
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคันนี้เป็น test drive
ครับ
ซึ่งอาจารย์หนุ่มได้ไปทริปมาแล้วหนึ่งรอบถูกไหมครับ
ครับผม
ที่ไหนครับอาจารย์หนุ่ม
ลพบุรี
อ่ะ
บางเลนลพบุรี
ครับผม
ชัยบาดาลนะครับ
ขี่ไปขี่กลับ
ใช่ ก็บอกได้ว่าประมาณ 125 ซีซีนะครับความเร็วประมาณ 105 นะครับกับช่วงล่างเนี่ยหมอหยิบเครื่องมือมาเลยครับ
ครับ ครับ
ช่วงล่างไอ้ตัวนี้เนี่ยกับช่วงล่างที่เป็นด้านหน้านะครับทั้งขาไก่และโช้คคู่
ครับ ครับ
ใส่มาให้หมดตัวนี้คือตัวปรับความนุ่มนวลคือรถที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะปรับโช้คแบบว่าแข็งสุดๆมา
อ่าฮะ
เพื่อ ตอนมัด รถได้นุ่มนวล เข้าใจยังครับหมอ
อันนี้มันคล้ายๆถ้าเป็นรถยนต์ก็คือสตั๊ดป่ะครับอาจารย์หนุ่มคล้ายๆไหมครับปรับเกลียว
ตัวสตั๊ด ปรับเกลียวทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังเนี่ยทำเป็นลักษณะสตั๊ดปรับเกลียวซึ่ง
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ปรับความแข็งและนุ่มนวลได้
นี่คือเครื่องมือพื้นฐานที่ให้ติดมากับรถ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ ไม่มีอะไรก็มีไขควงเปิดดูนะครับด้านในก็
อ่าฮะ
รถ automatic ทั่วไป
อืม
ต่างจากรถ automatic ที่เราเคยเจอทั่วไปคือคันนี้มันเป็นพวกล้อแม็ก tubeless
ครับ ครับผม
ไม่ต้องมีอย่างใน
อืม
นะครับ
โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วนะคุณผู้ชมว่า Scomadi เขา
ความคลาสสิกที่มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีจริงๆใช่ครับ
เขากล บจุดด้อยกลบจุดเสียอะไรต่างๆที่เราเคยเจอมาของสกูตเตอร์
ใช่
ค่อนข้างชัดเจนนะท่านหนุ่ม
วันนี้เนี่ยผมว่าเคลียร์หลายๆปัญหาแล้ว
ครับ
แฟนๆรายการนะครับแล้วแฟนๆสมาชิกใน
ครับ สมาคมคนบ้า
สมาคมบ้าสกูตเตอร์ที่รอ Review นะครับอยากเห็นอยากให้มาวิพากษ์วิจารณ์
ครับ วันนี้ได้ชมกันแบบเต็มๆครับผม
จุดเด่นจุดด้อยวันนี้เราก็จัดการให้แล้ว
ครับท่านหนุ่ม ยังมีคำถามอะไรในโซเชียลมีเดียยังมีคำถามอะไรที่ติดค้างกันไหมครับ
หนึ่งเลยนะครับ feeling ในการขับขี่
อืม
2 กินน้ำมันแค่ไหน
ครับ อืม
3 maximum speed ยังไง
อืม
3 อย่างนะครับเราขอติดไว้ก่อน
ครับ เพราะว่าเรายังมีอีกช่วงหนึ่งวันนี้
test drive
ขออนุญาตเรายังไม่ได้ฟังเสียงอะไรเขาเลยอาจารย์หนุ่มก่อนจะปิดรายการวันนี้ขอสักนิดนึงนะครับอาจารย์หนุ่ม
นะครับ
เป็นไงครับ นุ่มนวลนะครับ
นุ่มนวลครับ
สี่จังหวะ
ครับผม
เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ นี่แหละครับวันนี้ครับเต็มๆกับ Scomadi นะครับในการ Review รถทั้งหมดทุกมุมมองให้ได้ชมกัน
ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ Scomadi Thailand นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับรถมาให้เราได้สัมผัสมาให้เราได้รื้อมาให้เราได้ทดลอง
ที่เอื้อเฟื้อนะครับ ลองขี่ก่อน
ยังเหลืออีกอย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าเรากะว่าอีกเทปนึงเนี่ยเราจะนำมันออกไปลองกัน แล้วไป test
เอาไปแตะขอบฟ้า
เอาไปแตะขอบฟ้าแตะขอบถนนให้รู้กันว่า feeling ของการขับขี่
เป็นยังไง
วิสัยทัศน์วิวต่างๆในการมองแล้วมันอยู่บนถนนหน้าตามันเป็นยังไง
ครับผม
มันจะเฟี้ยวขนาดไหน
ใช่
วันนี้เดี๋ยวต้องลาเพียงเท่านี้ครับอาจารย์หนุ่มเอาละครับสำหรับวันนี้ครับ
ขอบ
พวกเรามา Review ได้ชมกันแบบเต็มอิ่มครับอาจารย์หนุ่มครับกับ Scomadi ครับขอบคุณกันอีกครั้งนะครับสำหรับ
ครับผม
Scomadi Thailand ครับเอื้อเฟื้อรถ
มาให้เราลื้อกันครับผม
เอื้อเฟื้อทุกอย่างมาให้เราได้ชม มาให้เราลื้อมาให้เรา test กันนะครับผมอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของพวกเราอีกครับจาหนุ่มครับ
ครับ เวสป้า Forever ครับ by เดชาอัมพรครับ คิดถึง New Vespa คิดถึงเดชาอัมพรครับเวสปิปาริโอครับ ผู้นำเนินงานดีๆนะครับเวสป้ากลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทนะครับ อยากเป็นในร้อนในกับเราของอาจารย์หนุ่มครับผม ตลาดรถไฟครับศรีนครินทร์และตลาดรถไฟรัชดาครับสี่จังหวะเกียร์มือครับสตาร์150และสตาร์200จากไทยเจริญ
ไทยเจริญครับผมอ่ะก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับได้ในแฟนเพจ Scooter Rama ครับไปกดไลค์ดูความเคลื่อนไหวกันได้
ครับ
แล้วก็จะมีสมาคมคนบ้าสกูตเตอร์แห่งประเทศไทยกลุ่มใน
คนบ้าสกูตเตอร์
Facebook นะครับ Update ทุก
ลมหายใจจริงๆ
ใครที่จะติดตามรับชมย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของเรานะครับพิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยตามด้วย
คำว่าสกูตเตอร์รามานะครับ
สกูตเตอร์รามานะครับ Update กันเป็นร้อยๆคลิปนะครับสาระ
โอ้โห ดูกันให้จับจุใจไป
ความรู้ความบันเทิงครบถ้วนครับเกี่ยวกับสกูตเตอร์ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ Scooter Rama ครับโรงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศกับผมหมอดมรสนิยม
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
และ รถสวยๆจาก Scomadi ครับคงต้องลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สัปดาห์หน้ารับรองว่าคุณจะได้เห็นมันออกไปแตะขอบฟ้ากับเราคุณจะได้เห็นมันออกไปโลดแล่นบนถนนกับเราแน่นอนครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Scomadi ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัดผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML ตลาดนัดรถไฟรัชดาและศรีนครินทร์ อยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัวอยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพา